ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ่อมี เอฟ ซี บางท่านนะฮะ ต้องการ ให้ทางร้านเรารีวิวการทำสีรถไถฟอร์ดให้ชมกันนะครับ ครับผมพอดีทางร้านเรามีจังหวะเหมาะนะฮะได้ทำสีกำลังทำสีหกหกสี่ศูนย์คันนั้นนิวฮอลแลนด์เช็คใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับอยู่หนึ่งคันนะฮะก็เลย จะถ่ายคลิปบรรยากาศการทำสีให้ชมกันนะครับผม อันนี้หลังจากที่ จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดทรงหมายถึงว่าปะผุ ดัดให้เข้ารูปตามสภาพ นะก็ขัดครับขัดเหลือแต่เหล็กเนี่ยแบบนี้เลยครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ เหลือแต่เหล็กแล้วทางป่าใหม่ของเราช่างสีเราก็จะทำการรองพื้นนะฮะ รองพื้นก่อนที่จะทำการโป๊แต่งต่อไปนะครับ ขัดแบบนี้ทุกชิ้นนะครับผมนี่ฮะ อันนี้เป็นหกหกสี่ศูนย์คันนั้นนิวฮอลแลนด์นะครับเป็นรถบิวร้อยนะฮะจากทางร้านเราครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมตัวรถนะครับตอนนี้ชมงานสีก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ป่าช่างสีของเรานะครับ ป่านี้เดี๋ยว
ครับ
ขัดเสร็จแล้วรองพื้นใช่ไหมป่า
ครับ
บอก เอฟ ซี หน่อยทำอะไรต่อ
รองพื้นเสร็จแล้วก็โป๊แต่งครับ
โป๊แต่ง
จัดทรงโป๊แต่ง
จัดทรงจัดทรงโป๊แต่งแล้วถึงจะมาขัดและพ่นสีจริง
ครับ
ขั้นตอนการทำสียุ่งยากไหมป่า
ก็ รายละเอียดมันจะเยอะหน่อยครับ
อืมครับผม นี่นะฮะ ก็หลังจากที่สัมภาษณ์ป่าแล้วก็ นะฮะอย่างตามที่ป่าบอกฮะมันนี่มันงานละเอียดงานฝีมือนะครับ มันต้อง ใช้เวลาครับทำงานสีนะครับ ทางร้านเราไม่ได้มา โป๊ทับเลยนะฮะนี่ขัดแบบนี้เลยนะครับขัดให้เห็นเหล็กแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถนะครับอันนี้เป็นงานสีนะฮะ สำหรับคิวต่อไปนะครับเดี๋ยวแวะแวะนิดแมนิดนึง คิวต่อไปจะเป็น ที เอส หกพันนะครับนี่ครับ ถอดชุดสีออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวทางป่าเราก็จะทำแบบคล้ายๆหกสี่นะฮะ จัดทรงแล้วก็ขัดให้ถึงเหล็กแบบนั้นถึงจะ ถึงจะโป๊ตกแต่งขึ้นมาใหม่นะครับผม ที เอส หกพันครับบิวร้อยเหมือนกันนะฮะ เร็วๆนี้ครับผมอันนี้ฮะมาชมตัวรถหกหกสี่ศูนย์คันนี้เช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยครับ รอทำสีนะฮะ คันนี้เครื่องฟิต นะครับปั๊มเช็ค ล้อใหม่สี่ล้อนะครับ ข้างหลังเป็นกระทะใหม่นะครับเปลี่ยนกระทะใหม่เลยข้างหน้าก็กระทะใหม่ครับผม อันนี้ใส่ ของของทอดนะฮะ เพื่อจะขับไปเข้าขับออก ก่อนเข้าล้างทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนเวลาทำสีก็จะเปลี่ยนของใหม่นะครับนี่ฮะ ดุมนี้ล้อหน้าก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับนี่ฮะ เช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับหกหกสี่ศูนย์ คันนั้นนิวฮอลแลนด์ครับผม ถ้ารถเช็คร้อยจากทางร้านเราจะรับประกันคุณภาพสามสิบวันนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกรับประกันทุกอย่างนะครับถ้ามีปัญหาอะไร ถ้าท่านไปใช้มีปัญหาอะไรเราทางเรายินดีบริการให้ฟรีครับไม่ต้องเข็นรถมาทางหาร้านเรานะฮะเดี๋ยวเราไปบริการถึงบ้านเลยนะครับ อันนี้ run-in ไว้สองวันแล้วนะครับพอแล้วนะฮะ นะครับ run-in ไว้แล้วสองวัน เพื่อดูรั่วซึมนะครับ ดูรั่วซึมแล้วก็ ฟรี run-in ให้ลูกสูบกระปอกเข้ากันนะครับ เวลาทำงานจริงจะได้ไม่ลูกสูบจะได้ไม่ติดนะครับผม คานตัวล่างนี่ก็สร้างใหม่เลยนะฮะเห็นไหมฮะ เหล็กหนามากนะครับ ดูทีมงานมืออาชีพนะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นปีเก้าหก หกหกสี่ศูนย์คันนิวปีเก้าหก บิวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อีกประมาณสองวันนะคงจะได้เข้าทำสีนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับหกหกสี่ศูนย์คันนิวปีเก้าหก บิวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะแต่ละรถจากทางร้านเรา สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ทำงานได้ทุกระบบนะไม่ว่าจะเป็น พี ดี โอ นะฮะปั่นได้ครับ เผาหน้าเข้าได้ปลดได้นะครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมป่าต่อ ป่ากำลังจะผสมผสมสีรองพื้นนะครับ พ่นรองพื้นก่อนเกาะเป็นรองพื้นเกาะเหล็กนะครับผม ใช่ไหมป่ารองพื้นเกาะเหล็กก่อนใช่ไหม อ่ารองพื้นเกาะเหล็กก่อนก่อนที่จะทำการโป๊ะ
เกาะเหล็กกันสนิม
เกาะเหล็กกันสนิมนะฮะเอาฟังครับ อ่ะ เกาะเหล็กกันสนิม
ครับ
แล้วก็โป๊ะ
ใช่ครับเกาะเหล็กกันสนิมแล้วก็โป๊
โป๊ะตกแต่ง
โป๊จัดทรงแต่งคิ้ว
จะส่ง แต่งคิ้วแต่งสันให้มันได้เหลี่ยมได้คันนะนะ
แต่งคิ้วแต่งสันให้เขาอยู่สภาพเดิม
อืมแต่เราจะเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับฝีมือป่านี่สุดยอด
ไม่มีหมกเม็ดครับ
ไม่มีหมกเม็ดป่าบอกงั้น <laughs> นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ไม่ผิดหวังนะครับหกหกสี่ศูนย์คันนิวปีเก้าหกเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ใช้กันยาวๆครับ ใช้กันยาวๆแน่นอน นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะครับผม ยี่สิบสี่รองพื้นนะฮะ เอ็น เค วาย นะครับสีที่ป่าก็ใช้รองพื้นนะฮะคันแรก นะครับ คลิปนี้มาให้ชมคร่าวๆนะครับผมขั้นตอนการทำสีนะฮะ หรือมีข้อสงสัยติดต้องการเกี่ยวกับเรื่องสีนะฮะต้องการความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีสามารถติดต่อสอบถามป๋าป๋าหมายได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับป๋า ขอเบอร์หน่อย
ศูนย์เก้าแปดครับ ศูนย์เก้าแปดสี่หกสองหกเจ็ดห้าห้า
ศูนย์ เก้า แปด
สี่หกสอง
สี่ หก สอง
หกเจ็ดห้าห้า
หก เจ็ด ห้า ห้า นะครับป๋าสมหมายนะครับ
ขอบคุณครับ
ป๋าสมหมาย ติดต่อเรื่องสีนะฮะสามารถติดสอบถามป๋าสมหมายได้นะครับผม ฝีมือนี่สุดยอด ต้องยอมรับนะฮะฝีมือยอดจริงๆ ครับ พูดง่ายว่าชิ้นส่วนชิ้นไหนที่ไม่มีขายเนี่ยฮะป่าสมัยแกสามารถสร้างได้หมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ นะฮะแผงข้าง หรือชิ้นนี้ฝากระโปรงนะฮะ ถ้าชำรุดชำรุดมาเนี่ยนะฮะป่าแกสร้างได้หมดนะครับผม หรือว่าจะเป็น ที เอส เก้าสิบ ที เอส หกพัน อะไรประมาณนี้ แกสร้างได้ทุกชิ้นนะครับฝีมือแก แน่นอนครับ นั่นแหละครับผมมีข้อสงสัยก็สอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ป่าสมัยให้ไว้นะครับครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ